สวัสดีค่ะ จุลัยรัตน์มากบุญนะคะ เป็นวิศวกรสิ่งแวดล้อม ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์คุณเกชาธีระโกเมนนะคะ ซึ่งเป็นผู้สมัครเลือกตั้งกรรมการสภาวิศวกรสมัยที่ 8 ถือว่าเป็นตัวแทนละกันของสมาชิกสภาวิศวกรนะคะ ที่จะไปสัมภาษณ์ท่านดูว่านโยบายดีกว่า ที่จะใช้ในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามในคลิปกันเลยค่ะ
เกชา ธีระโกเมนครับ วันนี้อาสามาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นกรรมการสภาวิศวกรในสมัยที่ 8 ครับ background ที่ผ่านมาเนี่ยทำงานในสภาวิศวกร สมัยนี้สมัยที่ 7 นี่ก็เป็นสมัยที่ 3 ที่ได้ร่วมงานอยู่ในสภาวิศวกร เคยเป็นเลขาธิการ แล้วก็มีความเข้าใจในระบบการทำงานของสภาวิศวกร รับทราบทั้งในเรื่องของข้อบกพร่องและปัญหา ในเรื่องของความชำนาญส่วนตัวนี่เป็นวิศวกรทางด้านเครื่องกล ในเรื่องของการปรับอากาศระบายอากาศ การป้องกันอัคคีภัย แล้วก็ทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็มีใบอนุญาตทั้งสองใบ <laughs> คือใบอนุญาตทั้งทางด้านวุฒิวิศวกรเครื่องกล แล้วก็วุฒิวิศวกรทางด้านสิ่งแวดล้อม ส่วนตัวก็ประกอบธุรกิจวิศวกรที่ปรึกษาทางด้านเครื่องกลและไฟฟ้า ชื่อบริษัท EEC ก็เป็นบริษัทที่มีอายุก็ร่วมเกิน 46 ปี มีโอกาสได้ทำงานทางด้านการออกแบบและก่อสร้างในโครงการขนาดใหญ่ทั้งในและต่างประเทศก็ไม่ใช่น้อยนะครับ ก็ด้วยความรู้ประสบการณ์และความเข้าใจในการทำงานของสภากรที่มองเห็นควรจะต้องมีการปรับปรุงให้เข้ากับยุคกับสมัย และเป็นประโยชน์กับสมาชิกให้มากขึ้นกว่าเดิม และท้ายที่สุดก็เป็นผลดีกับส่วนรวมแล้วก็ประเทศต่อไป เพราะประเทศไทยมองว่าหลังจากโควิดเนี่ยก็ยังจะมีการพัฒนาประเทศขึ้นอีกมากนะครับ ผมยังมองว่าประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางทางด้านธุรกิจในของเอเชียแทนสิงคโปร์ต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทของวิศวกรเนี่ยที่ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับสากลเนี่ย เป็นอะไรที่เราจะต้องทำให้เกิดขึ้นได้จริงๆสักทีนะครับ นี่เป็นความตั้งใจงั้นก็ในคราวนี้ก็ขออนุญาตเสนอตัวในการเลือกตั้งครั้งนี้สมัยที่ 8 เป็นกรรมการสภาวิศวกร นอกเหนือไปกว่านั้นนะครับ เพื่อให้เกิดความชัดเจนสำหรับผู้สนับสนุนนะครับ ก็ขอประกาศตัวเลยว่าจะขอเป็น candidate ท่านหนึ่งที่จะเป็นนายกสภาวิศวกรในสมัยนี้ครับ ในคราวนี้ที่ประกาศตัวว่าจะขอแข่งขันเป็นนายกสภาวิศวกรด้วย เพราะว่าด้วยตำแหน่งของนายกสภาวิศวกรก็คิดว่าจะสามารถที่จะขับเคลื่อนนโยบายที่สำคัญหลายนโยบายให้ประสบความสำเร็จได้ตามที่ตั้งใจไว้มาโดยตลอดนะครับ แต่ก็ต้องเรียนว่าอาจจะด้วยสภาพแวดล้อมด้วยเงื่อนไขหลายๆอย่างเนี่ยทำให้หลายๆเรื่องที่มีความตั้งใจอยู่เนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จครับ ก็คิดว่าคราวนี้ตั้งใจว่าอยากจะมาทำให้เรื่องที่มีความตั้งใจมาโดยตลอดเนี่ยได้ประสบความสำเร็จครับ
อย่าลืมนะคะท่านสมาชิกวิศวกรทุกท่านในสมัยที่ 8 นี้มีการเลือกตั้งอยู่ 2 แบบนะคะ ก็คือมีทั้งการเลือกตั้งแบบ paper ไปรษณีย์นะคะ แล้วก็เป็น e-vote เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เราก็อยากจะเชิญชวนให้สมาชิกวิศวกรทุกท่านเนี่ยมาลงคะแนนเสียงให้เยอะๆนะคะ ในวันที่ 8 เมษายนถึงวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 นี้นะคะ แล้วก็จะนับคะแนนวันที่ 21 พฤษภาคม 2565 แล้วเราก็จะมารู้กันค่ะว่ากรรมการสภาวิศวกรสมัยที่ 8 เป็นใครกันค่ะ